น้ำมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ตั้งแต่ในดินชื้นๆ และน้ำแข็งบนยอดเขา ไปจนถึงเซลล์ในร่างกายของเรา น้ำมีบทบาทอะไรต่อร่างกายของเรา และเราต้องดื่มน้ำมากแค่ไหนเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เอช ทู โอ ในร่างกายทำหน้าที่ลดการกระแทก หล่อลื่นข้อต่อ ควบคุมอุณหภูมิ หล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง น้ำไม่ได้อยู่แค่ในเลือดของเราเพียงเท่านั้น ในสมองและหัวใจ มีน้ำเกือบถึง สามในสี่ และแม้แต่กระดูกมนุษย์ที่ดูแห้งๆ ก็มีน้ำ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ และถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำ ทำไมเรายังต้องดื่มน้ำตั้งมากมาย นั่นก็เพราะว่าในแต่ละวันเราสูญเสียน้ำ สองถึงสาม ลิตร ผ่านเหงื่อ ปัสสาวะ การเคลื่อนไหวของลำไส้ และเพียงแค่การหายใจ ในขณะที่การทำงานเหล่านี้สำคัญต่อความอยู่รอดของเรา เราจึงต้องชดเชยน้ำที่เราสูญเสียไป การรักษาความสมดุลของน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการหลีกเลี่ยงการขาดน้ำ หรือการมีน้ำมากเกินไป ทั้งสองแบบจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้ การขาดน้ำสามารถก่อให้เกิดการลดต่ำลงของพลังงาน อารมณ์ ความชุ่มชื้นของผิว และความดันเลือด เช่นเดียวกันกับสัญญาณการรับรู้ต่อการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สมองที่ขาดน้ำต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อทำงานเดียวกันกับสมองปกติ และมันจะหดตัวลงชั่วคราว เนื่องจากการขาดน้ำ และการที่มีน้ำมากเกินไป เกิดขึ้นจากการบริโภคน้ำมากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆ สมองที่มีน้ำมากเกินไป ชะลอหรือกระทั่งหยุดการปลดปล่อยฮอร์โมนสู่กระแสเลือด โซเดียมในร่างกายถูกทำให้เจือจาง ทำให้เซลล์บวม ในกรณีที่รุนแรง ไตไม่สามารถจัดการกับปัสสาวะที่มีปริมาณมากได้ทัน จะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดหัว อาเจียน หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้